สวัสดีค่ะ ดี ไอ วาย by Kanta นะคะ ตอนนี้เรามาเที่ยวกันที่อำเภอปัวจังหวัดน่านนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยก็จะพามารีวิวที่พักในปัวนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ให้กับช่อง ดี ไอ วาย by Kanta ด้วยนะคะ ตอนนี้เราอยู่หน้าโรงแรมปัวเดอวิวค่ะ เป็น boutique hotel ขนาดเล็กนะคะ ที่เราเห็นนี่เป็นลานจอดรถด้านหน้าโรงแรม จอดรถยนต์ได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คันค่ะ เหมาะสำหรับครอบครัวเล็กๆที่ขับรถมาเที่ยวกัน แล้วก็มาพักนะคะ ประมาณ สามสี่ คนแบบนี้ค่ะโรงแรมปัวเดอวิวนะคะ ตั้งอยู่ห่างจากตัวอำเภอประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คนละฝั่งถนนกัน เดี๋ยวจะพาชมด้านในนะคะ ก็จะตกแต่งด้วยสีขาวเป็นหลักนะคะ ตรงโถงทางเดินก็ตกแต่งเรียบง่ายแบบดูสะอาดสบายตานะคะ ตอนที่เลือกจองมา จองมากับทางเพจของโรงแรมนะคะ ได้อยู่ที่คืนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ไม่ทราบว่าถ้าเช็คกับ Agoda หรือว่า Traveloka นี้จะถูกแพงกว่ากันไปเท่าไหร่นะคะ ห้องพักก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์อำนวยความสะดวกครบค่ะ มีให้ทั้งตู้เย็นกาต้มน้ำร้อน แล้วก็ไดร์เป่าผมด้วยนะคะ แต่เนื่องจากว่าห้องพักของเราเนี่ยเป็นห้องที่ไม่ได้อยู่ด้านชมวิวนะคะ เราได้ที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แต่ถ้าอยากได้ห้องพักฝั่งที่มองเห็นวิวนะคะ ก็อยู่ด้านนี้นะคะ จะมีสระว่ายน้ำด้านหน้าห้องพัก แล้วก็ระเบียงจุดชมวิว เป็นวิวพาโนรามาเลยนะคะ ราคาก็จะสูงขึ้นมาอีกเท่าตัว ตกคืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ อันนี้เราชมวิวจากด้านข้างนะคะ ก็คือฝั่งของห้องอาหารแล้วก็ตรงล็อบบี้นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ให้ช่อง ดี ไอ วาย by Kanta ด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปถัดไปค่ะ